จากคลิปก่อนนะครับที่หมอเอกนะครับพูดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในบ้านและคอนโดปล่อยเช่าด้วยเงิน0 บาทนะครับคลิปนี้นะครับหมอเอกจะมาพูดเกี่ยวกับว่าลงทุนปล่อยเช่าในบ้านนะครับหรือว่าเป็นคอนโดนะครับดีกว่ากันลองไปฟังในคลิปนี้กันดูนะครับสวัสดีครับหมอเอกนะครับเป็นหมอหมาพารวยนะครับเป็นสัตวแพทย์นะครับที่อยู่ในวงการสัตว์เลี้ยงวงการหมาแมวเนี่ยนะครับมาเกิน10 ปีแล้วครับแล้วก็นอกจากการที่เป็นสัตวแพทย์แล้วยังเป็นนักลงทุนนะครับในอสังหาริมทรัพย์พอร์ตการลงทุนหลักๆเลยนะครับของหมอเอกนั่นก็คือลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่านะครับรองลงมาก็จะเป็นพวกหุ้นเป็นทองคำเป็นกองทุนรวมนะครับรวมถึงมีการฝากเงินนะครับลงไปในพวกสหกรณ์ออมทรัพย์ของหน่วยงานราชการต่างๆด้วยนะครับและรวมถึงทำธุรกิจส่วนตัวนะครับและทำงานประจำในฐานะสัตวแพทย์ด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่หมอเอกนะทำอยู่ณปัจจุบันนะครับหลายคนก็คงสงสัยว่าทำเยอะขนาดนี้ไหวเหรอไหวนะครับแล้วก็มีความสุขแล้วก็แฮปปี้ในการที่ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับเอาล่ะคลิปนี้นะครับหมอเอกเนี่ยจะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าเหมือนเดิมครับว่าเราควรที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าที่เป็นรูปแบบคอนโดนะครับหรือว่ารูปแบบบ้านดีนะครับคอนโดกับบ้านนี้นะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปเลยนะครับข้อดีเอาพูดถึงคอนโดก่อนแล้วกันเนาะคอนโดนะครับข้อดีก็คือถ้าอยู่ในทำเลที่ดีนะครับจะมีการปล่อยเช่าได้ง่ายมาก นะครับตัวหมอเองนะครับลงทุนทั้งในบ้านเดี่ยวนะครับในบ้านแล้วก็ลงทุนในคอนโดด้วยนะครับ จริงๆแล้วก็จะเห็นความแตกต่างของทั้งคู่นะครับในส่วนของคอนโดเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าถ้าอยู่ใน prime location อยู่ใน location ที่ดีนะครับนั่นคือมีคนปล่อยมีคนเช่าคนเร็วเร็วแบบเร็วมากๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่คอนโดนะครับราคามันไม่ได้ เป็นราคาที่สูงมากเท่ากับปล่อยบ้านเช่าทีนี้เวลาการปล่อยมันก็จะค่อนข้างเร็วอยู่แล้วนะครับคอนโด 9,000 10,000 15,000 ไม่เกินนี้เป็นคอนโดที่ค่อนข้างที่จะปล่อยเช่าได้ค่อนข้างง่ายยิ่งถ้าเป็นคอนโดที่ มีค่าเช่าที่ต่ำกว่า 10,000 ลงมาครับอันเนี้ยก็จะค่อนข้างที่จะง่ายละในการที่จะปล่อยเพราะว่ามันแบบมันอยู่ในช่วงราคาที่รายได้ของคนไทยที่เป็น first jobber เป็นคนทำงานเริ่มแรกแต่ว่าเป็นรายได้ของค่าเฉลี่ยของคนที่เขาสามารถที่จะเช่าได้มันก็เลยจะเช่าได้ค่อนข้างเร็วนะครับในส่วนของคอนโดแต่มันก็จะมีข้อเสียในส่วนของการที่คอนโดเนี่ยเวลาถ้าเราจะปรับปรุงหรือเวลาจะตกแต่งหรือจะทำอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างยากเพราะว่าด้วยความที่เราใช้พื้นที่ร่วมกัน กับห้องอื่นใช่ไหมครับและนะครับคอนโดเนี่ยเวลาถ้ามีปัญหาเรื่องของน้ำรั่วเนี่ยคอนโดมักจะชอบมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วนะครับคอนโดของหมอเอกเนี่ยหลายที่นะครับก็มีปัญหาเรื่องน้ำรั่วเพราะว่านะครับช่างคนก่อนนะครับก่อนที่เราจะซื้อห้องนี้มาสมมติว่าบางทีเราซื้อห้องที่ renovate แล้วแต่ว่าช่างที่เป็นช่าง renovate ก่อนหน้าเนี่ยเขาทำห้องเราพูดตรงพูดเป็นภาษาตรงๆเลยก็คือเขาทำห้องไม่ดีเขาทำห้องไม่ละเอียดทีนี้ ในเรื่องของการรั่วของน้ำจากชั้นที่บนลงมาสู่ชั้นล่างห้องเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับและนะครับในส่วนของจากห้องเราอ่ะไหลลงไปห้องข้างล่าง ก็จะเป็นเรื่องวุ่นวายที่เราต้องมาแก้ ความโยงใยหรือว่าแก้ของท่อประปาที่เขาทำแบบไว้แบบไม่ค่อยระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคอนโดบางที่เนี่ยค่าส่วนกลางจะค่อนข้างสูงนะครับบางคอนโดมีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำมี living space มีอะไรต่างๆหลายอย่างมี activity มีห้องโยคะมีห้องซาวน่าอะไรต่างๆทีเนี้ยค่าส่วนกลางมันก็ค่อนข้างสูงที่เราต้องมาคำนวณดีๆว่านะครับเวลาเราปล่อยเช่าเนี่ยนะครับเราหักค่าส่วนกลางออกหรือยังนะถ้าหักค่าส่วนกลางออกแล้วเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่สมมติโอเคได้เงินออกมาเป็นเน็ตเป็นสุทธิของเราแล้วเราลองไปคูณลองไปหารออกมาเป็นปีว่าเราอะได้ผลตอบแทนต่อปีเท่าไหร่ปกติของคอนโดหมอเอกนะจะอยู่ที่ประมาณ 7-9% สำหรับผลตอบแทนนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสูงในยุคปัจจุบันนะเพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับคอนโดเนี่ยส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5-6% ในส่วนของยิวค่าเช่าที่ได้ออกมาเป็นรายปีนะครับอันนี้เราพูดถึงเรื่องของคอนโดก่อนนะครับสรุปก็คือคอนโดเนี่ยนะครับมีข้อดีคือปล่อยเช่าง่ายถ้า location ดีข้อเสียคือเวลาเราจะทำอะไรต่างๆนะครับมันจะต้องใช้ห้องร่วมกันนะครับใช้พื้นที่ร่วมกันของกับห้องอื่นๆเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นตึกใช่ไหมครับอ่ะเรามาพูดถึงบ้านกันบ้างนะครับ บ้านเนี่ยนะครับข้อเสียคือราคามันจะค่อนข้างสูงหมายถึงว่าเวลาเราซื้อเข้าเราซื้อบ้านหลังหนึ่งเข้าเนี่ยมันหลายล้านนะครับบ้านหลังหนึ่งอาจบางบ้านอาจจะเป็น10ล้านเลยก็ได้นะครับเวลาเราซื้อเข้าเราซื้อบ้านเข้ามาเป็นพอร์ตอสังหาริมทรัพย์ของเราเนี่ยนะครับบางทีมันจะค่อนข้างใช้เงินเยอะนะครับ ถ้าซื้อสดก็ยิ่งใช้รู้สึกว่าใช้เงินเยอะต้องเก็บเงินนานนะครับ แต่ว่าสมมติถ้าจะกู้ธนาคารเนี่ยก็กู้ได้เหมือนกันแนะนำให้กู้ธนาคารนะครับกู้ธนาคารเนี่ยมันก็จะทำให้เราเหมือนกับเป็นหนี้ก้อนค่อนข้างโตหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นหนี้ดีแหละถ้าสมมติถ้ามีการปล่อยเช่าได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เอาเงินค่าเช่าเนี่ยนะครับมาผ่อนธนาคารได้มีเงินส่วนต่างนิดหน่อยเหมือนที่หมวยพูดในคลิปที่แล้วใช่ไหมครับนี่คือข้อเสียนะครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเวลาด้วยความที่มันมี facility เยอะมันมีห้องเยอะนะครับสิ่งที่จะต้องซ่อมต้องอะไรเงี้ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับบ้านหลังหนึ่งของหมอเอกเนี่ยนะครับที่ปล่อยเช่า มีแอร์เนี่ยยังต่ำเลยนะ นับก่อน ประมาณ4ตัว อันนี้คืออย่างน้อยนะบางหลังมีมากกว่า4ตัวทีนี้พอบ้านเนี่ยมันมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะนะครับมันมีเฟอร์นิเจอร์เยอะมีสิ่งที่ต้องดูแลเยอะค่าใช้จ่ายมันสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมเงินสำรองไว้ในการที่จะต้องซ่อมนู่นซ่อมนั่นซ่อมนี่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าคุณน่ะไม่ได้เอาเงินค่าเช่าไปทำอะไรคุณก็เอาเงินค่าเช่าตรงนั้นเก็บไว้ซ่อม นะครับเก็บไว้ซ่อมบ้านแต่ว่าทีนี้คุณก็ต้องมาหักดูว่าถ้าคุณซ่อมไปแล้วหักขานายหน้าแล้วหักค่าช่างค่าซ่อมค่าสวนค่าส่วนกลางแล้วนะครับคุณเนี่ยจำมันเป็นผลบวกหรือเปล่าเงินสุทธิของคุณที่เวลาคุณหายิวหรือว่าผลตอบแทนต่อปีเนี่ยมันเป็นบวกไหมถ้ามันเป็นบวกมันก็โอเคนะครับเป็นบวกกี่เปอร์เซ็นต์ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับหมู่บ้านบางหมู่บ้านเนี่ยไม่มีค่าส่วนกลางก็โชคดีไปแต่พอไม่มีค่าส่วนกลางไม่มีนิติบุคคลบ้านมันก็จะค่อนข้างแบบเละๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันไม่มีคนไม่มีนิติบุคคลในการที่จะเข้ามาจัดการมาดูแลตัวบ้านตัวหมู่บ้านให้มันดูแบบสะอาดเรียบร้อยถนนหนทางไฟกิ่งทางเข้าบ้านสวนสาธารณะสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึง นะครับและนี่คือข้อเสียนะแต่ข้อดีเนี่ยเวลาคุณได้เงินมาเนี่ยคุณได้มาเป็นก้อนเยอะเพราะว่าเวลาคุณปล่อยบ้านเช่าเนี่ยมันจะค่อนข้างมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคุณอาจจะมี ค่าเช่ามาแบบต่อเดือนคือหลายหมื่นเลย 30,000 เอ้ย 20,000 เอ้ย 30,000 40,000 บาทเวลาเงินที่เข้ามาในแต่ละเดือนของคุณเนี่ยมันค่อนข้างเยอะอันนี้คือข้อดีเพราะว่าคุณลงทุนกับมันเยอะผลตอบแทนหรือว่าเงินที่มันได้ออกมามันก็ต้องเยอะกว่าอันนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้วเห็นไหมครับว่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียของบ้านเช่าของคอนโดปล่อยเช่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าถามว่าจะให้หมอเอกเลือกว่าจะลงทุนในบ้านหรือคอนโดดีนะครับจริงๆแล้วคุณลงทุนไปทั้งคู่เลยก็ได้แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นคุณอาจจะเริ่มที่คุณยังไม่เคยลงทุนในอสังหาริมทรัพย์คุณเริ่มต้นที่คอนโดก่อนเพราะว่าคอนโดเนี่ยการจัดการมันแค่1ห้อง นะครับอย่างมากก็คือแค่2ห้องนอน3ห้องนอนนี่ไม่ค่อยมีละคอนโด3ห้องนอนนี่คือน้อยมากๆส่วนใหญ่มากสุดคือ2ห้องนอนแต่ส่วนใหญ่จะเป็น1ห้องนอนหรือไม่ก็เป็นสตูดิโอไปเลยนะครับทีนี้พอมันเป็น1ห้องนอนหรือเป็นสตูดิโอเนี่ยนะครับคอนโดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ25ถึง35ตารางเมตรใช่ไหมครับในพื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยการจัดการมันก็จะไม่ได้เยอะมากค่าส่วนกลางก็อาจจะน้อยกว่าแหละนะครับแล้วก็ในส่วนของ เวลามีอะไรเสียอะไรซ่อมอะไรเงี้ยครับมันก็จะเสียน้อยกว่าแล้วเวลาคุณซื้อคอนโด เข้ามาในพอร์ตคุณคุณซื้อราคาเข้ามามันอาจจะแค่แบบล้านหนึ่ง2 ล้านไม่เกิน3 ล้านอะไรเงี้ยคือคอนโดมันก็ราคาอะไรต่างๆมันก็ต่ำกว่าแต่คุณก็ต้องยอมรับนะว่าผลตอบแทนไม่ใช่ผลตอบแทนเงินที่เข้ามาต่อเดือนของคุณอ่ะมันก็อาจจะน้อยกว่าบ้านแต่ว่ายังไงก็ให้เริ่มลงทุนที่คอนโดก่อนก็ได้ยังไงคลิปนี้เนี่ยน่าจะประมาณนี้พอเป็นไอเดียเนาะว่าบ้านหรือว่าคอนโดดีกว่ากันนะครับแล้วก็ใครเนี่ยมีคำถามอะไรนะครับคอมเมนต์กันมาหน่อยนะอยากตอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ ทักมาได้ที่บ้านเขียวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเพิ่มช่องทางการแอดมาคุยกันทางช่องทางส่วนตัวได้นะครับมีอะไรก็สอบถามได้ไม่ต้องเป็นเรื่องอสังหาก็ได้เป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงก็ได้เป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับเรื่องเรียนต่อของลูกอะไรก็ได้ช่วงนี้ก็มีผู้ปกครองมาสอบถามเรื่องเรียนต่อของลูกค่อนข้างเยอะยังไงคลิปนี้หมอเอกไปก่อนแล้วก็ค่อยเจอกันคลิปหน้านะ ไป